บอกให้ขายของดีไหมฟรีน่ะนะ
ฟรีนบิวตี้เหรอคะ
ฟรีนบิวตี้ค่ะ
ขายของดีค่ะช่วงนี้แต่ยังขายดีได้อีกนะคะทุกคนอุดหนุนได้อีกค่ะ
เออ เป็นไงมากลับมาแบบ
กลับมาเฉิดฉายไหมคะรอบนี้
เฉิดฉาย
ก็กลับมาขายของต่อไปแล้วก็มีช่วงที่ของหมดสต็อกบ้างแล้วก็กลับมาเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นช่วงที่กำลังจะคิดแคมเปญช่วง12 12แล้วค่ะเราเพิ่งผ่านเดือน11 11ไปเนาะใช่ต่อไปก็รอซื้อเลยนะคะโปรนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน5วันติด
เรียกว่าตอนนี้ยิ้มออกสดใสนะเรื่องอะไรจบไปหมดแล้ว
ก็มันมีความสบายใจนะคะพอเราสบายใจแล้วก็ต่อไปเราก็โฟกัสอยู่เรื่องเดียวละทำมาหากินหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีหน้าตั้งเป้าฟรีนใหญ่ขนาดไหนคะแบบ แบบ
โอ้
โกอินเตอร์อย่างนี้
ก็ปีนี้เป็นปีที่วางรากฐานแล้วกันค่ะเซตบริษัทเซตออฟฟิศเซตองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีหน้าก็อาจจะเข้า retail มากขึ้นใช่ก็ เราก็คุย retail ไว้หลายๆที่แล้วนะคะก็ อาจจะเหมือนจากแต่ก่อนนะเราขายแค่ออนไลน์เนาะออฟไลน์ก็ต้องมากขึ้นเพื่อแบบเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มสินค้าขึ้นมาด้วยค่ะ
หลายๆคนบอกว่าทำแบรนด์แล้วถ้าเข้า retail มันจะขายแบบเหนื่อยกว่าเดิม เพราะมันต้องสต็อกของบ้างของไม่พอหรือว่าอะไรอย่างนี้
จริงๆทำอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้วตอนนี้เนาะขายของแต่ว่าเราก็อยากเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับใครที่แบบอยากซื้อแต่เขาไม่สะดวกออนไลน์ใช่ไหมคะอย่าง ต่างชาติหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะสะดวกกว่าถ้าเป็นออฟไลน์ค่ะ
ค่ะเรื่องงานไปแล้ว1 ล้านบาท ให้น้องงานแต่ง
ให้น้อง
อ๋อ
มันยังไงมันขนาดนั้นเลย
มันปังมาก
มันน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วป้า
หรอ
ใช่ไหม
เออ
น้องผู้มี
ผู้มีพระคุณ
พระคุณ
ส่วนสำคัญ
สำคัญเลยล่ะ
ส่วนสำคัญ
เออ
แล้วจริงๆ
ออมที่พูดไม่รู้เรื่อง
เออ
กับน้องที่แบบเฮ้ย
เออ
เป็นการเป็นงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่ะ
เราตั้งใจอยากให้อยู่แล้ว
น้องรักไงก็ตั้งใจอยากให้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เราคิดว่าก็มันก็เป็นเงินขวัญถุงเนาะให้เขาให้ครอบครัวแล้วก็หลานด้วยใช่ไหมเนาะ ค่าจัดงานแต่งงานอะไรมันก็ค่อนข้างแพงนะว่าค่ะ
ก็เลยจับไปเลย 1 ล้านบาท
ก็เลยจัด
แล้ว
ก็เลยจัดไปเลย1 ล้านบาท
น้องเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบล้านหนึ่งเลยนะ
น้องก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
โอ้
ตอนแรกน้องคิดว่าเราจะเล่นมุกถือถุงฟรีนออกมาน้องก็แบบ
อ่าละ
จะให้ฟรีนทุกคอลเลกชันเลยเหรอ อารมณ์แบบฉันก็แบบว่า
ฉันก็มีนะ
อะไรอย่างงี้
แสดงว่าร้านหนึ่งนี่คือรวมรับขวัญรวมอะไร
ชีก็แบบตกใจ
หลานไปหมดละเป็นเสร็จเลย
ทุกอย่างแล้วจบ จบ
ขวัญถุงขวัญถุงรับขวัญหลานด้วยอะไรด้วยค่ะ
ควันถุง
ซึ่งงานน้องไปแล้วงานเราเหรออ๋อ
นั่นไงมาเลย
ไม่เหมือนไปออกรายการอะไรสักอย่างเราบอกว่าเหมือนจะแต่งแล้วอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ยัง
ยัง
พี่แจ๊ค
ยังก่อน
ไม่ได้พี่พูดเอง
ก็เป็นกองเชียร์ไงแม่
เออ
ตอน
พี่แอมก็น่ารักโอ้
ตอนนี้เตรียมตัวรับขวัญหลานแล้วก็เลี้ยงหลานก่อน เป็นป้าออมไปก่อน ใช่ทำไมทำง่ายนะ
คือข้าม step ไปเป็นป้าก่อน
เป็นป้าก่อนแล้วก็เซตฟินบิวตี้ก่อนลูกอีกคนหนึ่งเนาะฟินบิวตี้ก็เหมือนมีลูกแล้ว การมีฟินบิวตี้เนี่ย ใช่
ที่พี่ออมไปออกรายการแล้วบอกว่าจริงๆรู้จักพี่แอมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ยังไงนะ
แล้วก็แบบว่าเออคนนี้แหละจะแต่งอะไรเนี่ยที่ในรายการบอกคนนี้แหละใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
คนนี้แหละจะบ่าว
คนนี้แหละเจ้าบ่าว
อ๋อ คือที่ไปออกรายการแฉใช่ไหมคะ ก็จะพูดว่าไงอ่ะ ในรายการเราก็เหมือนมีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบไม่อยากจะพูดเรื่องแต่งแล้วอะนะตอนเนี้ยพอรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนได้ใช้ชีวิตด้วยกันมาเยอะจังเลยอะแบบผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งแก้ปัญหาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เรื่องพิธีรีตองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ว่านะตอนเนี้ยถ้าถามปัจจุบันอะคือเหนื่อยมาก
กับธุรกิจ
มันเหนื่อยหลายๆอย่างจนแบบไม่มีแรงจะคิดเรื่องอื่น คือขอแบบขอเซตทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งน้องถึงนะถึงฝั่งฝันแล้ว แล้วก็ฟินบิวตี้ขอให้แบบว่า ยืนได้อีกนิดนึง ใช่เรื่องอื่นค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าพี่แอมปุ๊บปั๊บขอเราแต่งงานแบบไม่ได้บอก
ก็คงไม่กล้าปฏิเสธ
โอ้
ก็สวยตลอดแฟนคลับอะเนาะ
เออ
ทุกคนพูดชงพูดแบบโอ้โห
ก็ทุกคนร่วม moment นั้นไงว่าแบบเออ
อ่าฮะ
ออมเขาก็พี่ออมพี่แอมก็ดูแลดีอ่ะ
อืม ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตเฮ้ยดาราปะ
ดารา
ดาราเนาะ
เป็นดารา
ดาราเหรอเป็นดารา
ก็รอลุ้นต่อไป
ค่ะ ก็รอลุ้นต่อไป
ฝากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
บอกว่าพี่แอมมาขอ
สองค่ะ
เออแล้วผมรับโชคไหมออม
นะ
ทุกคนอย่าเพิ่งเรียกพี่ออมค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ออมตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวแพทริเซีย
ออมเหรอตั้ง
ออมเดี๋ยวมาตรงกลางนะ
ออมค่ะออม
ออมมาตรงกลางทีนะตรงกลางตรงกลางเดินมาเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะออมจ๋า
ออมเดินหน้ามาตรงกลางเดินหน้าตรงกลางนะออมตรงกลางโอเคตรงกลางนะ
ฝันฝัน